เฮลโลไมเนมอิทพงศ์รัตนเจี mm ๊ยพงศ์จากอิเล็กทรอนิคส์พาวเวอร์ออพาร์ตเมนต์ทูเดย์ไอวิลพรีเซนต์เอฟเบอร์วิชันมิเตอร์เมตรมิลลิเมตรมิลลิเมตรเซนติเมตรเซนติเมตรเคเคิลเมตรเคิลเมตรจีกรัมเคจีกิโลกรัมกิโลกรัม mg miligram miligram, cg centigram centigram, qg microgram microgram, l lit lit, ml mililit mililit, kl kilolit kilolit, dl desilit desilit, ql micro, microlit microlit ft feet foot sq ft square feetตาราง foot cu ft cubic foot lôg foot N newton newton KN kilo newton kilo newton MN mega newton mega newton GN giga newton giga newton b bit b byte byte MB, megabyte, megabyte, GB, gigabyte, gigabyte, BBL, barrel, barrel, CU, cubic, lúc cu, cubic, lúc bạt, DOZ, dozen, lô, F Fahrenheit, nồi vắt unapum, FL, OZ, foot on, JAL, kelon, kelon. G R รเลียนอนุภาค g ีอาลอสสุทธิ AIN N n อนินว K กาลัดกลัด KT KT not n นัด L T ลองตันน้ำหนักตันขนาดใหญ่ m i m ไ p ม่ไม ไม่เพื่อเขาไม่ต่อชั่วโมงเอ็นเอ็มเนโอติคอลไม่ไม่ทะเลโอเซ็ตออนออนพีทีพอยต์ครึ่งลิตรคิวทีควอดควอดอาเอ็มพีลโวโูชันเปื่อมินัด ความเร็วรอบต่อนาทีทีตันตันวายดียาลาเฮดเอฮดาฮดาฮาเคควินเควินซีเซลเซียสเซลเซียสดับเบิลวัตวัตคดับิวัตกิโลวัตกิวัตเ kilowatt per hour, kilowatt tối số môn. Thank you.